โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มรู้จัก Canva กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้มัน ส่วนสไลด์นี้นะครับ ผมใช้โปรแกรมเจ้าแอปพลิเคชัน Canva ทำเลยนะครับ มันก็จะมีวับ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 นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ มันคล้ายๆเหมือน PowerPoint แหละ แต่ Canva ทำสวยนะครับ สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ Canva นะครับก็คือนี่ไงแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับสร้างงานกราฟิกออนไลน์ โดยที่ผู้ใช้นะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านศิลปะ หรือการใช้งานกราฟิกใดๆเลยนะครับ non design นะครับเราก็สามารถที่จะแบบทำงานแบบดีไซน์แบบกราฟิกมืออาชีพได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางด้าน Photoshop Illustrator นะครับมีอาจารย์บางท่านนะครับใช้งาน Photoshop ไว้สำหรับ retouch บ้างนะครับไว้ตกแต่งรูปภาพอะไรแบบนี้นะครับใครใช้พวก Lightroom นะครับชอบถ่ายภาพอะไรแบบนี้ก็จะใช้พวก Photoshop ไว้ตกแต่งภาพ อาจจะเป็นพวก AI เอาไว้สำหรับแกะลายทำโลโก้นะครับ Illustrator อะไรแบบนี้นะครับซึ่งโปรแกรม Canva ก็ทำได้นะครับตกแต่งภาพทำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะสู้ Photoshop ไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะ Photoshop เนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่เป็นแถวหน้าของการตกแต่งภาพเลยนะครับการออกแบบโลโก้ล่ะ Illustrator แกะลายอะไรต่างๆ ลอกลายอะไรอย่างนี้ก็ Canva ก็ทำได้นะครับแต่ไม่สามารถลอกอะไรได้ แต่สามารถสร้างได้ สร้างโลโก้ทำแบบประชาสัมพันธ์นะครับ Canva ทำได้นะครับและอีกอย่างก็คือมันใช้ฟรีด้วย แต่ฟรีบางเครื่องมือ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ฟรีบางเครื่องมือนะครับ โดยละเอียดแล้วนะครับ Canva ก็คือแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างงานกราฟิกออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมไปอย่างมากนะครับก็หลายคนเนี่ยอาจจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับที่ on web อยู่ตอนนี้ที่สามารถทำกราฟิกได้ บางเว็บเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นโลโก้แอนิเมชันเคลื่อนไหวได้เลย เพียงแค่เราพิมพ์ข้อความของบริษัทหรือด้วยชื่อหน่วยงานลงไป มันก็จะทำการประมวลผลมาเป็นแอนิเมชันอะไรต่างๆ โดยง่ายๆเลย Canva ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะ ช่วงนี้มีหลายเจ้าเลยนะครับที่ทำได้แบบนี้ มันสามารถทำงานได้หลายประเภทครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีทักษะการออกแบบ เพราะเขาจะมี template อย่างที่ผมบอกครับ template สำเร็จรูป ถ้าเกิดใครเจองานร้อนเนี่ย เจองานที่แบบเร่งด่วนจริงๆนะครับเนี่ยผมแนะนำเลย Canva พิมพ์ไปเลยครับปั๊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 บเลือก template ที่เราต้องการใช้ มันก็จะเป็นในรูปแบบของเรา เราแค่ไปแก้ตัวหนังสือแค่ในนั้นเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ สื่อสิ่งพิมพ์โปสเตอร์โปสการ์ดอินโฟกราฟิกนะครับพวกนี้เราสามารถทำได้รวมถึงงานวิดีโอพวก YouTube Canva เนี่ยมันรองรับขนาดการใช้งานการออกแบบเนี่ยในรูปแบบของ YouTube ด้วยนะ ก็คือสมัยนี้ก็จะเป็น 16:9 ใช่ไหมครับ YouTube เดี๋ยวนี้การออกแบบจะเป็นในรูปแบบของ 16:9 ขนาดนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับช่วงนี้ TikTok มาแรงมากเลยนะครับ TikTok มาแรงเลย จนขนาด YouTube เนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองโดยการออกแบบเจ้า Google Short มาสู้กับเจ้า TikTok นะใครเคยเล่น TikTok มั้ยไหมครับ น่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ TikTok เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกพะวงหลงเข้าไปอยู่ในโลกของมันเป็นพักอะครับเพราะว่าสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยมันจะง่ายครับปั๊บพอเบื่อก็ปิ๊บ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 ไปเรื่อยๆ ผมมักจะเสียเวลาไปกับการใช้งาน TikTok เนี่ยประมาณเป็นชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วมันก็รู้ใจจริงๆว่าเราได้ชอบอะไรนะครับ มันจะศึกษาเราเวลาเราดูอะไรที่มันนานๆอ๋อเราคุณชอบดูโคโยตี้ใช่ไหมคุณชอบดูอะไรที่มันน่ารักน่ารักใช่ไหมเราจะหลงไปอย่างนั้นนะครับ มันจะป้อนเราให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ ระวังให้ดีแล้วกันนะพวกนี้มันบางครั้งเนี่ยมันจะแอบศึกษาเราเนาะมันจะแอบฟังเรา เวลาเราพูดอะไรแบบนี้ลงไปนะ Facebook ก็เช่นกันนะเวลาเราบ่นอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแอบขึ้นมาบนฟีดเฟซเราเฉยเลยนะครับไอ้ TikTok นี่เหมือนกันมันก็แอบศึกษาเรานะแอบดูเรานะครับพฤติกรรมการชอบดูของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ TikTok มันใช้ขนาด 9 ต่อ 16 ไม่ต่างกับ YouTube เลยครับ มันแค่พลิก พลิกเป็นแนวตั้งเท่านั้นเองนะครับ เป็นแนวตั้งเป็นแนวตั้ง แล้วอีกอย่างก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีอะไรครับ ใน Facebook ก็จะมี Reel Reel นะครับผมออกเสียงผิดผิดขออภัยด้วยนะฮะ ก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งกันนะครับ IG ก็เหมือนจะมีนะครับ ซึ่งไอแพลตฟอร์มในแนวตั้งเนี่ยเริ่มเป็นที่ฮิตแล้วฮิตมาก ๆ เลยนะครับ จน YouTube เนี่ยต้องออกแบบมาสร้างเจ้า Google Short ขึ้นมาเพื่อมาสู้กับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ ซึ่งเขาวิเคราะห์กันแล้วว่าวิดีโอแนวนอนที่เราดูจาก YouTube เนี่ยการดูเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้ว คนจะเสพติดอะไรที่มันแบบเป็นสั้นๆสำหรับคนที่ชอบดูอะไรที่มันยาวๆแสดงว่าเขามาหาข้อมูลจริง ๆ เขาชอบที่ต้องมาหาข้อมูลว่าเขาจำเป็นที่ต้องมาเสพสิ่งนั้น แต่สิ่งที่เป็นที่มันทำให้เขารู้สึกดีรู้สึก relax ได้ก็คือสิ่งที่มันแบบดูแบบฉาบฉวย แป๊บแป๊บนะใช้นิ้วโป้งปัดขึ้นปัดขึ้นปัดลงนะครับไอเงี้ยมันจะเข้าถึงสื่อ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มแล้วขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจ้า Canva เนี่ยก็สามารถทำได้ในขนาดไซส์ของ 9 ต่อ 16 ก็คือแนวตั้งนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็มีรองรับ ซึ่งใน part ที่ 2 อันนี้นะครับ ผมจะขอเน้นไปทำที่ part ที่ 2 นะครับ ซึ่งผมจะสอนการสร้างคลิปวิดีโอแนวตั้งนะครับ โอเค และที่สำคัญมันก็สามารถทำ Presentation ได้ด้วยนะครับ Presentation ก็คือทำเป็น PowerPoint เองหลายคนคงเคยทำอยู่แล้วนะครับ แต่ Canva นี้ก็ทำได้ ผมเชื่อว่า Canva เนี่ยน่าจะมีลูกเล่นนะเชื่อนะเชื่ออย่างนั้นนะครับว่า Canva เนี่ยน่าจะมีลูกเล่นมากกว่า PowerPoint เพราะว่า Canva เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่มีการพัฒนาอัปเดตของมันเรื่อยๆ มันจะมีตัวกราฟิกที่เป็นตัวเทคดุกดิกดุกดิกที่พัฒนาอยู่ให้ใช้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะไวนะครับ มันจะไวมากๆเลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราดูแบบ เอ๊ะ วันนี้หน้าตาโปรแกรมมันเป็นแบบนี้ อีกวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับและที่สำคัญอาจารย์นะครับสามารถใช้เจ้า Canva เอาไปสอน ไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะครับ เอาสามารถที่จะทำการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอการสอน อาจารย์เคยไปสอน PowerPoint แล้วก็มีรูปอาจารย์อยู่ข้างๆไหมครับ เป็นรูปแบบกลมๆมาสอนอยู่ข้างๆก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ อันนั้นผมขอไปพูดใน part ที่2อันนั้นนะครับและที่สำคัญอาจารย์เคยเรียนผ่าน Google Meet หรือไม่ก็ 365 Microsoft Teams ไหมครับ เรียนแบบออนไลน์ Canva ทำได้ด้วยครับเรียนแบบออนไลน์ได้ด้วย แบบสดเลยนะครับ แบบสดๆเลยก็คือเราสามารถเปิดหน้าและให้เด็กเนี่ยเข้ามาเรียนเราแบบสดๆ โดยที่เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องมี PowerPoint เราสามารถเปิดจากโปรแกรม Canva และพูด Present สดๆ ผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมขอเก็บไว้ที่part 2นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของกราฟิกอย่างเดียวก่อนวันนี้นะครับ โอเคนะครับ จุดเด่นของ Canva นะครับ จุดเด่นที่ได้รับความนิยมก็คือเขามี template นะครับที่มีจำนวนมากเลยนะครับ ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ถ้าเป็น free user นะครับประมาณ 200,000 กว่าแบบเลยนะครับ มีให้เลือกใช้ตามหมวดหมู่ต้องการไม่ว่าจะคุณจะทำเป็น PowerPoint template ของโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube TikTok ก็มีนะครับ รวมไปถึงเอกสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารการประชุมนะก็จะมี template มีฟอร์มอะไรมาให้เราต่างๆเลยนะครับทำหน้าปกเอกสารอะไรแบบนี้ทำนามบัตร รวมไปถึงการออกแบบแบนเนอร์อินโฟกราฟิกใน Canva เนี่ยมีหมดนะครับซึ่งมันสะดวกรวดเร็วทำเป็นแบบแอนิเมชันก็ได้ ก็อย่างที่ผมบอกครับ มีทั้งหมด 250,000 แบบนะครับ แล้วก็มีงานที่ออกแบบมากกว่า 100 ประเภทนะครับ รองรับการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และอีกอย่างเนี่ย Canva นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับเคยไปซื้อภาพเพื่อมาประกอบใช้งานเนาะ Canva เนี่ยมีแจกฟรีนะครับ แล้วก็มีความละเอียดที่สูงมากๆเลยนะครับ ใครอาจจะไปเคยใช้จากที่เขาขายรูปกันนะครับ ก็อาจจะไปซื้ออะไรนี้มาได้นะครับ แต่ Canva เนี่ยมีแจกฟรีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในงานได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีความละเอียดสูงด้วย เราซูมภาพไปยังไงนะมันก็ไม่ค่อยแตกเนาะ เพราะว่านี้คือความละเอียดสูงแจกฟรีครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะได้มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินนะครับ เป็นแบบโปรนะครับ และที่สำคัญCanva สามารถทำงานแบบ Google Doc ทุกคนเคยใช้ Google Doc ไหมครับ หรือ Google Drive แชร์ให้กันได้นะครับ ผมสามารถที่จะมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วต้องการที่จะแชร์ให้กับเพื่อนนะครับ ให้เขาเข้ามาแก้ไขหรือคอมเมนต์เข้ามาเปลี่ยนแปลงแก้ไข เราสามารถแชร์สิทธิ์ให้กับเขา หลักการเหมือนกับ Google เลยนะครับ Google Drive Google Doc เราสามารถแชร์เขาได้โดยใช้อีเมล โดยที่เพื่อนของเราเนี่ยต้องใช้ Canva ด้วยนะ ต้องมีอีก Account ของ Canva ด้วย เขาถึงมาใช้มาแก้ไขงานของเราได้นะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเป็น Free User นะครับ พื้นที่เก็บของ Canva นะครับ จะมีพื้นที่ 5 กิกในระบบ Cloud Service ของเขา 5 กิกเนี่ยถือว่าเยอะไหม ก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกแบบเท่าไหร่ คนที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน อย่างเช่นทำงานสัปดาห์ละชิ้นอะไรอย่างนี้แบบนี้นะครับสัปดาห์ละชิ้น แต่ถ้าเกิดใครที่ครับที่ทำทุกวันงานวันละชิ้น วันละชิ้น วันละชิ้น ผมแนะนำให้สมัครเลยเป็นพรีเมียมนะครับ ก็ไปอยู่ที่ประมาณ 3,000 เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ผิดนะครับ2-3,000 นะครับ แต่แบบเป็นแบบรายเดือนก็มีนะ ผมยังอยากให้มหาลัยของเราเนี่ยใจป้ำหน่อยเนาะ <laughs>